หลายคนเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเงินของเราเนี่ยที่เราหามาเนี่ยมันถูกแบ่งออกเป็นกี่ประเภท หรือว่ารายได้แบบนี้ของเรานับเป็นรายได้แบบเดียวกับของคนอื่นไหม วันนี้ทำมีทฤษฎีมานำเสนอครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรู้เท่าธันนะครับ วันนี้ทฤษฎีที่เราจะมานำเสนอคือทฤษฎีแบ่งประเภทของรายได้ครับ ซึ่งชื่อทฤษฎีก็มีชื่อว่าเงิน 4 ด้านนั่นเอง ซึ่งผู้ที่คิดค้นทฤษฎีนี้นะฮะก็เป็นชาวต่างชาติเนอะชื่อว่าคุณโรเบิร์ต คิโยซากิ คุณโรเบิร์ต คิโยซากิเนี่ยดั้งเดิมเนี่ยก็คือเป็นเชื้อสายลูกครึ่งอเมริกันญี่ปุ่น เกิดและเติบโตที่ฮาวายนะครับ ก่อนหน้าที่เราจะมาพูดถึงทฤษฎีเนี่ยเราก็ต้องมาเล่าถึงประวัติของคนที่คิดค้นนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ประวัติของคุณโรเบิร์ต คิโยซากิเนี่ยเขาตั้งแต่สมัยวัยเด็กเนี่ยเขามีคุณพ่อ2คนครับ ไม่ได้หมายความว่าเขาคุณแม่เขามีอะไรนะฮะแต่หมายถึงว่าเขามีคุณพ่อบุญธรรมที่เขานับถือมากๆอยู่คนหนึ่งซึ่งเป็นคุณพ่อของเพื่อนนั่นเอง ซึ่งในชีวิตของเขาเนี่ยเขาก็จะมีคุณพ่อแท้ๆของเขาที่คอยสอนทุกอย่างให้กับเขา กับคุณพ่อของเพื่อนสนิทของเขาที่คอยสอนเรื่องธุรกิจสอนทุกอย่างให้กับเขา เขาได้เรียกคุณพ่อสองคนนี้ว่าคุณพ่อจนกับคุณพ่อรวยครับ ไม่ต้องเป็นที่แปลกใจเลยนะครับว่าเขาที่เป็นเชื้อสายเอเชีย รวยขึ้นไม่ได้ก็แน่นอนว่าต้องมาจากคำพูดของคุณพ่อตัวเองถูกไหม ไม่ใช่ครับ เขาเชื่อคุณพ่อของเพื่อนมากกว่า เขาเลยให้เป็นคุณพ่อรวย ตั้งแต่เด็กเนี่ยเขามองว่าคุณพ่อคนนี้เก่งจังเลย คุณพ่อรวยเนี่ยทำธุรกิจอะไรก็เจริญในขณะที่คุณพ่อของเขาเก่งวิชาการ สามารถทำอะไรได้หลายอย่างแต่ว่ากลับจนนะครับ เขาก็รู้สึกว่าคำสอนของสองคนนี้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง พอถึงจุดวันหนึ่งที่เขาจะต้องเลือกที่จะเดินทางใช้ชีวิต เขาเลือกตามคำสอนของคุณพ่อรวยครับ อันนี้ก็คือประวัติคร่าวๆของเขา ซึ่งปัจจุบันนี้เขาได้เป็นเศรษฐีอันดับต้นๆของฮาวายเรียบร้อยไปแล้วครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือหลังจากที่เขาทำธุรกิจประสบความสำเร็จ แล้วก็มีธุรกิจหลากหลายในฮาวาย เขาก็ได้ก้าวเข้าสู่การเขียนหนังสือครับผม เขาได้เขียนหนังสือออกมาซีรีส์หนึ่งชื่อว่าซีรีส์พ่อรวยสอนลูกหรือว่า Rich Dad Poor Dad นะครับ ซึ่งถ้าใครที่เป็นนักอ่านหนังสือเนี่ยก็อาจจะเคยได้ยินชื่อมาบ้างเนอะซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่ดังมากๆแบบเป็นหลายสิบปีแล้ว ในหนังสือซีรีส์ทั้งหมดเหล่านั้นนะครับ มีเล่มหนึ่งได้อธิบายเกี่ยวว่าเงินของคนเราเนี่ยหรือรายได้ของคนเราเนี่ยมันจะมาจากทางไหนได้บ้าง ซึ่งนั่นคือหัวข้อคลิปวันนี้ที่เราจะคุยกันนะครับ คุณโรเบิร์ตได้เสนอทฤษฎีนี้ขึ้นมาว่าเงินของคนเราเนี่ยถูกแบ่งออกเป็นแค่ 4 ประเภทเท่านั้นครับ ในอดีตเนี่ยเรามีการพูดถึงเรื่องของ active income passive income เนาะก็คือรายได้จากการที่เราต้องออกไปหาไปทำงานใช้แรงสู้ต้อง active ถึงจะได้มา กับรายได้อีกแบบหนึ่งก็คือรายได้ของ passive income คือคุณไม่ต้องทำอะไรเลย ก็ได้มันมานะครับ ซึ่งการแบ่งนี้เป็นการแบ่งที่ถูกต้องมากๆ แต่มันก็อาจจะดู ยังเข้าใจยากอยู่ คุณโรเบิร์ตก็เลยได้หยิบความคิดนี้แล้วมาแตกแยกย่อยความคิดของตัวเองออกมาเป็นเงิน4ด้านครับ นั่นก็คือตามข้างๆนี้เลยเป็นรูปตารางนี้นะครับ จากตารางเนี่ยจะเห็นได้ว่าเงิน4ด้านนะครับ ประกอบไปด้วยตัว E ตัว S ตัว B และก็ตัว I ครับผม และแต่ละตัวมันมีความหมายยังไงล่ะ แล้วชั้นเงินของฉันมันไปอยู่ในจุดไหน อันเนี้ย เราจะมาเริ่มอธิบายกันที่ตัวแรกเลยก็คือตัว E ครับผม ตัว E เนี่ยมีความหมายย่อมาจากคำว่า Employee ครับ หรือแปลง่ายๆว่าก็คือลูกจ้างนั่นเอง ลูกจ้างเนี่ยคอนเซปต์ของเขาคืออะไร คอนเซปต์ก็คือว่าคุณที่เป็นลูกจ้างเนี่ยเป็นคนที่มีงานครับผม เราก็คือได้รับการว่าจ้างจากใครสักคน เราทำงานใช้ความสามารถใช้เวลาของเราไปในการทำงานเพื่อหารายได้ อันนี้คือคอนเซปต์เลยก็คือว่าลูกจ้างเนี่ยจะต้องใช้ทั้งเวลา และความสามารถในการหารายได้ก็คือเรามีงานนั่นเองอันนี้ก็คือฝั่ง E ตัวที่ 2 ก็คือตัว S ครับ S ย่อมาจากคำว่า self employed หรือว่าลูกจ้างตัวเองนั่นเอง คำว่าลูกจ้างตัวเองเนี่ยคอนเซปต์ของเขาก็คือว่าคุณมีงานครับผม อาจจะฟังดูคล้ายๆกับตัว employee นะแต่อันนี้หมายความว่าเราเป็นเจ้าของธุรกิจเลย เราเป็นเจ้าของอะไรสักอย่างที่เล็กๆ แต่ว่ามันมีคอนเซปต์ตรงที่ว่าคุณเป็นเจ้าของก็จริงนะ แต่คุณยังต้องทำงานอยู่ ร้านนี้ขาดคุณไปไม่ได้ คุณไม่สามารถหายตัวไป และให้ร้านดำเนินกิจการเองได้ ไม่มีระบบแบบนั้น คุณยังคงจะต้องใช้ความสามารถและเวลาอยู่ในการหาเงิน ซึ่งตามทฤษฎีนี้นะครับ มันก็ได้บ่งบอกว่าถ้าเกิดตามความเข้าใจของคนหลายคนก็คือส่วนใหญ่แล้ว S กับ E เนี่ย S จะหาเงินได้มากกว่า แต่อันนี้มันไม่เสมอไปนะ E บางท่านก็คือหาเงินได้มาก แต่คอนเซปต์คือเดียวกันเลยก็คือว่าคุณทั้งสองคนยังจะต้องเอาเวลากับความสามารถไปแลกเงินมาอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจบ 2 ตัวแรกเนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ยทางคุณโรเบิร์ตคิโยซากิระบุว่ามันคือ active income ครับ ก็คือไม่ว่าคุณจะเป็น S หรือจะเป็น E เนี่ยคุณก็คือกลุ่มของคนที่ต้อง active เพื่อให้ได้เงินมานั่นเอง ซึ่งในนิยามของคุณโรเบิร์ตคิโยซากิเขาบอกว่าคนกลุ่มนี้จะลำบากและจะไม่มีอิสรภาพทางการเงินหรือ financial freedom นั่นเอง เหตุผลเพราะว่าเขาก็กล่าวว่าโอเค คุณอาจจะเจ็บป่วยหรือว่าคุณอาจจะแก่ไปแล้วหมดแรงหรืออาจจะทำงานไม่ได้เหมือนเดิม ความสามารถไม่เหมือนเดิมแล้ว แต่คุณก็ยังต้องหางานอยู่โดยที่เงินมันไม่ได้มาด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เลยมองว่าคุณไม่มีอิสระนั่นเองครับ แต่ถามว่าแย่ไหมไม่แย่นะ อันนี้เข้าใจกันตรงนี้ก่อนเลยว่า คนเรามีรายได้หลายแบบได้นะครับ ซึ่ง E กับ S เป็นรายได้ที่โอเคมากๆ แต่ว่าช่องเราที่เรามาคุยกันเนี่ยเรามาคุยกันเรื่องการเงินการลงทุน เราเลยอยากจะผันตัวเองจากคนที่เป็น active income เป็น passive income ท่านก็เลยเสนอทฤษฎีนี้ขึ้นมาให้ดู งั้นเรามาต่อกันที่ฝั่งขวาครับผม ฝั่งขวาเนี่ยคือรายได้ที่คุณโรเบิร์ตบอกว่ามันคือกลุ่มของ passive income ก็คือคุณไม่ต้องทำงานก็ได้ และคุณก็มีรายได้อย่างต่อเนื่อง อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในโลกนี้นะครับ ระบบทุนนิยมได้เอื้อให้คุณมีแบบนั้นได้ แต่คุณต้องรู้วิธีนะ โอเค มาเริ่มกันที่ตัวแรกก็คือตัว B B ย่อมาจากคำว่า Business Owner ครับ หรือเจ้าของธุรกิจนั่นเอง จริงๆ แล้วเนี่ยคำว่า B กับคำว่า S เนี่ยใกล้เคียงกันมากๆเลย ใกล้เคียงกันมากเพราะคุณเป็นเจ้าของงานทั้งคู่ แต่ในนิยามของคุณโรเบิร์ต คิโยซากิเขาบอกว่า B เนี่ยคุณไม่ใช่เป็นแค่เจ้าของงานละ คุณไม่ได้เป็นแค่มีงานละ คุณเป็นเจ้าของระบบอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วระบบนั้นเป็นคนหาเงินมาให้คุณ อย่างสมมติถ้าเกิดเราพูดกันอย่างนี้อาจจะฟังดูงงเคย ถ้าเกิดว่าธุรกิจขายตรงหรือ MLM หรืออะไรหลายๆอย่าง หรือว่ามีการมีสายงานต่างๆเนี่ยคุณไม่ต้องทำงานคุณก็ได้เงินมาอะไรแบบนั้นคือเราได้สร้างระบบ แล้ววันหนึ่งระบบมันเดินได้ด้วยตัวมันเอง ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นธุรกิจใหญ่ๆ อย่างเช่น สมมติถ้าวันนี้เราคุยกันว่า Apple เนี่ยเราขาด Steve Jobs ไปนานมากแล้ว Steve Jobs นี่เสียไปนานมากแล้ว แต่ทุกวันนี้ Apple ก็ยังทำเงินอยู่เรื่อยๆนะครับ คือมีคนมาทำงานแทน มีคนเข้ามาอยู่ในระบบ แล้วก็รันงานอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าตัวคนคิดค้นหรือตัวเจ้าของจะเสียชีวิตไปแล้วก็ตาม นั่นคือนิยามของคำว่า B ครับ B ก็คือว่าคุณไม่อยู่ก็ได้ และคุณก็ยังได้เงินอยู่ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังสับสนระหว่าง S กับ B นะครับ ว่าตัวเราเป็น S หรือเป็น B ให้ลองคิดว่าวันนี้ตัวเราหายไปจากธุรกิจเลย เราไม่ได้ไปทำงานแล้ว ร้านของเราธุรกิจของเรายังทำเงินให้เราแบบอัตโนมัติอยู่ไหม นั่นคือคำตอบเลยครับว่าคุณเป็น S หรือคุณเป็น B ตัวสุดท้ายที่เรามาคุยกันในช่องนี้บ่อยที่สุดเลยก็คือตัวของคำว่า I นั่นเอง หรือคำว่า I ก็คือ Investor นั่นเองครับ Investor ก็คือแก๊งของนักลงทุน ตัว B เนี่ยระบบจะเป็นคนทำงานให้คุณ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็คือคนนั่นแหละถูกไหมคนจะเป็นคนหาเงินมาให้คุณ ตัว I เนี่ยเป็นอีกแบบหนึ่งเลย ตัว I เนี่ยเราเป็นเจ้าของเงินและสินทรัพย์ครับผม เพราะฉะนั้นแล้วในเมื่อเราเป็นเจ้าของเงินและสินทรัพย์ สิ่งที่จะทำเงินให้คุณไม่ใช่ระบบ ไม่ใช่คน แต่นั่นคือเงินครับผม เงินจะเป็นตัวต่อเงินในแง่ของนักลงทุน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครก็ตามนะครับที่เป็นนักลงทุนหุ้นนะครับที่แบบมีหุ้นเยอะๆ และกินเงินปันผล อย่างเช่นแบบหลายๆท่านในเมืองไทยหรือแม้กระทั่งต่างประเทศอย่างเช่นคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์หรืออะไรอย่างนี้ก็ตามเนี่ยก็คือเป็น I แบบนี้ หรือว่าหลายท่านอาจจะเป็นนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์เอาเงินไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ และให้อสังหาริมทรัพย์นั้นทำเงินให้กับคุณโดยการปล่อยเช่า หรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยอันนี้คือนับว่าคุณเป็น I นะครับคือให้เงินเป็นคนไปทำเงินให้กับคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเรามาฟังกันอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะวันหนึ่ง E ก็จะเปลี่ยนเป็น S ก็ได้ S จะเปลี่ยนเป็น B ก็ได้ และ B จะเป็น I ก็ได้ คือถ้าเราสังเกตดูเนี่ยจริงๆรายได้ทั้ง4รายได้ สามารถสลับปรับเปลี่ยนหรือว่าเราไปมาหาสู่ยังไงก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าเราวางแผนชีวิตไว้แบบไหน แต่สมมุติถ้าเกิดเราไม่ได้บ้านรวย เราเกิดมาก็เป็นคนปกติธรรมดาแล้ววันหนึ่งเราอยากจะมีชีวิตที่ดีเราวางแผนว่าอนาคตเราอยากจะเกษียณโดยที่เรามีเงินโดยที่เราไม่ต้องทำงาน แล้ววันหนึ่งเราอาจจะอยากเป็น I สมมติเราคิดว่าเราจะเป็น I การที่เราจะเป็น I เนี่ยเงินจะเป็นตัวต่อเงินถูกไหมครับ นั่นหมายความว่าอะไร นั่นแปลว่าคุณจะต้องมีเงินก้อนแรก เพราะฉะนั้นแล้วนั่นเลยเป็นที่มาที่ท่านบอกว่าการเป็น E หรือเป็น S มาก่อนไม่ใช่เรื่องแย่ เพราะว่าเงินเนี่ยบางครั้งจะมาจาก Active ก่อน แล้วค่อยไหลเข้าสู่ Passive และค่อยให้สะสม Passive ไปเรื่อยจนวันหนึ่ง Passive มันมากพอที่จะมาเลี้ยงตัวคุณนั่นเอง วันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะเริ่มเข้าใจในตัวเองนะครับว่าเรามีรายได้แบบไหน อาจจะลองมาจำแนกดูก็ได้ว่าเรามีรายได้ประเภท E บ้างไหม S บ้างไหม B บ้างไหม I บ้างไหม แล้วเราอยากเป็นอะไรในอนาคต เราจะทำอย่างอื่นเพิ่มได้ไหม หรือเราจะขยับขยายอะไรยังไง ซึ่งในคนหนึ่งคนนะครับ จะมีรายได้หลายทางก็ไม่ผิดเหมือนกัน หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้รับความรู้เพิ่มเติม แล้วก็ได้ไอเดียอะไรใหม่ๆ ในการไปลองคิดดูว่าเราจะทำยังไงกับอนาคตของเราวางแผนชีวิตของเราไว้แบบไหน เพราะว่าบางครั้งเราต้องยอมรับนะครับว่าเราต้องใช้เวลาในการจะสร้างชีวิตนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่สงสัยหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะแชร์ มีมุมมองว่าฉันมีรายได้แบบนี้เฮ้ยมันก็ดีเหมือนกันนะ หลายๆคนอาจจะอยากมาทำตาม ก็แชร์ที่คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวท่านจะลองตามอ่านดูนะว่าแต่ละคนมีไอเดียยังไงว่าเฮ้ยฉันมีรายได้แบบนี้ฉันเป็น E ฉันเป็น S ดีเหมือนกันนะ ให้ทุกคนมาสร้าง community ที่ดีๆด้วยกันนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากที่ติดตามชม แล้วก็หวังว่าเราจะมีความสุข แล้วก็สนุกกับการลงทุนไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับผม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Cashery จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากพวกเรา ขอให้มีความสุขและสนุกกับการลงทุน
Subscribe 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 Subscribe.